ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กับ Infinix ZERO FLIP ครับผมเป็นมือถือจอพับได้รุ่นแรกของทาง Infinix นะครับในคลิปนี้ผมก็อยากจะนำเข้ามาลองเล่นเกมลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม ROV เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการเล่นเกมบนมือถือจอพับได้ครับผมก็โอเคเราก็มาลุยกันเลยครับก็จะเล่น ROV เนาะตัวนี้นะครับตัวชิปของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว MediaTek Dimensity 8020 ครับเป็นชิปตัวแรงเลยตัวนี้คะแนน AnTuTu ก็ประมาณ 700,000 เลยนะครับ 700,000 แบบนิดๆเลยถือว่าแรงมากๆนะครับ ตัวไซส์หน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นไซส์หน้าจออยู่ที่ 6.9 นะครับเวลาเรากางออกมาแล้วเนี่ยตัวสัดส่วนหน้าจอของเขาเนี่ยมันจะแบบยาวกว่าเพื่อนเขาเนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ แถบดำนะครับแต่ว่ารอตัวเกมเขาแบบปรับสภาพนิดนึงเนี่ยเขาก็จะกลับมาสภาพปกตินะครับ นี่ครับก็เต็มหน้าจอแล้วแต่ว่าเราก็จะได้มือถือที่แบบจอยาวนะครับผมยาวขึ้น ลำโพงเป็นลำโพงคู่นะครับทุกคน Dimensity 8020 นะครับตั้งค่ากราฟิก ก็นี่ครับภาพ HD สูงมาก การแสดงผลสูงมาก Particle สูงมากนะครับแล้วก็ตั้งค่าสนามรบเปิด 60 fps ได้ครับผม นี่ปรับได้ประมาณนี้นะทุกคน มาลุยกันครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตัวจอของเขานะครับเป็นมือถือจอพับได้พาเนลหน้าจอเป็นตัวจอ AMOLED นะครับ LTPO เนาะก็การแสดงผลอันนี้ไม่ได้ติครับใช้งานได้ดีมากใช้งานในที่กลางแจ้งสวยใสดีครับทัชดีมาก แล้วตรงนี้นะครับเวลาเราพับหน้าจอเนี่ยถ้าเราไม่โดนแสงแบบนี้นะเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะครับถ้าเราใช้งานปกติทั่วไปเนี่ยก็คือปกติมากครับ มาดูซิจะเลือกตัวละครทันเขาไหม แฮมแฮมแฮม เป็นมือถือจอพับได้รุ่นแรกของทาง Infinix นะครับมาแล้วมาแล้วโอเค
ของข้าจะนำมาซึ่งความยุติธรรม
ยืนยัน เลือกตัวละครก็ประมาณนี้นะดูวิดีโอ skin สิ โอ้ ลำโพงกระหึ่มมีมิติครับผมภาพสวยกราฟิกสวย feeling ในการ touch ดีถ้าถามว่าเราลูดนิ้วตรงร่องพับตรงนี้เนี่ยรู้สึกไหมรู้สึกนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มากเหมือนเมื่อก่อนแล้วถ้าเป็นแบบจอพับได้รุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นของแบรนด์อื่นอ่ะอันที่ผมได้ลองสัมผัสนะก็คือมันจะรู้สึกครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันก็จะเนียนมือไปเลยอันนี้ก็ถือว่าเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ
ของข้าจะนำมาซึ่งความยุติธรรม
ประมาณนี้ครับผม จอสวยใสครับจอพับได้แล้วก็ตัวนี้จากที่ผมได้ลองเล่นลองสัมผัสมานะมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เราแบบกำลังมันๆเลยนะครับแล้วเรากด2นิ้วพร้อมกันเนี่ยบางทีจอปึ๊ดอาจจะลั่นแบบนี้ได้นะครับดังนั้นก็ต้องพยายามแบบ พยายามถือให้มันดีๆเนาะ จะได้แบบจอไม่ลั่นอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นมือถือจอพับได้รุ่นแรกของแบรนด์เลยนะครับทำออกมาดีนะ ราคาเปิดตัวมาดีมากสำหรับคนที่อยากได้มือถือจอพับได้ ในราคาที่เราแบบจับต้องได้นะครับ แล้วแบรนด์ Infinix เนี่ยก็โอ้โหก็ต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ย มีโอกาสได้รีวิวสมาร์ทโฟนจากแบรนด์ Infinix เนี่ย หลายหลายสิบรุ่นมากๆครับ อยู่ด้วยกันมาหลายปีมากๆเลยเนาะดังนั้นความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยผมกล้า confirm กับคนดูได้เลยนะครับ ว่าคุณภาพเขาเนี่ย คือใช้ได้ครับใช้ได้คือทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นใครที่อยากได้มือถือจอพับได้ในราคาที่แบบสมเหตุสมผลไม่สูงมากครับ ขายใน rate ราคาประมาณ 20,000 อย่างเงี้ย ตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับ ตัวการใช้งานต่างๆก็ดีครับ จอใน 6.9 นิ้ว 120 เฮิร์ตซ์อย่างเงี้ย จอนอกตรงนี้เนี่ยก็เป็นจอ AMOLED เนาะ เนี่ยอยู่ตรงนี้เป็นจอ AMOLED นะครับ ไซส์อยู่ที่ 3.64 นิ้ว ตัวกล้องก็อัดวิดีโอได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเป็นแบบ 4K ก็ได้ มีกันสั่น ให้ใช้งานที่แบบโอ้โหกันสั่นแบบเฉพาะเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว Pro Stable Ultra Steady Pro อย่างเงี้ย ก็กันสั่นได้ดีมาก คนที่ทำคอนเทนต์น่าจะถูกใจครับ เพราะว่าเป็นมือถือจอพับได้ เวลาเราไปไหนมาไหนคนเดียว เราพับจอวางเครื่องไว้เราก็ทำคอนเทนต์ของเราไปได้เลย ไม่ต้องง้อขาตั้งกล้องไม่ต้องง้อเพื่อนนะครับ หาที่เหมาะๆวางมือถือปุ๊บ จะพูดอะไรก็ทำไปเลยอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเค แรม 16 กิกเนาะก็แรมจริง 8 กิกแรมเสมือน 8 กิกนะครับ หน่วยความจำคือแบบจุกๆเลยครับ ตัวนี้ให้มาเยอะมาก 512 กิกครับ เก็บไฟล์คอนเทนต์ ไฟล์แอป รูปภาพต่างๆ ได้เพียงพอแน่นอนครับ
ตามข้ามาเลย
เนี่ยครับจอเขาก็จะยืดยาวออกมาแบบนี้ อันนี้คือ feeling ในช่วงที่เราฟาร์มก็ต้องบอกว่าภาพเนี่ยสวยใสดีอยู่แล้วนะครับ ตัว frame rate ของเขา อันนี้จริงชิปตัวนี้เนี่ยเป็นชิปตัวแรงนะ สามารถที่จะแบบเล่นได้ดีกว่านี้อีกนะสำหรับตัวไอ้ frame rate ของเขานะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็น่าจะโดนแบบทางเกมเขาล็อกไว้ เนี่ย60 นิ่ง ๆ เลย จอยาวมาก <laughs> ยาวจอยาวมาก ลำโพงกระหึ่มแบบนี้ครับ ฟิว โอ้โห เราโดนไปแล้วครับผม ก็โอเค ประมาณนี้นะ ในช่วงที่เราฟาร์มอยู่นะครับ ก็คือ สบายสบายครับผม ภาพสวย กราฟิกสวย feeling ในการ touch ดีครับ แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ปั๊มวงปั๊มเวลก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะตัดกลับมาให้ทุกคนดูในช่วงที่เราแบบเขาได้เข้าเข็มช่วงชุลมุนอีกทีหนึ่งนะเฮ้ยไปไหนไปไหน ไปไหน รอมันมารอมา มาสิ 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 เอาไหมเอาไหมหลบกันหลบกัน โอเค หลบตรงนี้ก่อนแล้วกันเรา ตอนนี้เราก็เล่นเกมมาได้ประมาณ 7 นาที 8 นาทีแล้วนะครับทุกคน ความร้อนเป็นยังไงบ้าง ความร้อนมีอุ่นๆมือนะครับ แต่ว่าความร้อนของเขาเนี่ย ไอ้ตรงพับเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ ส่วนบนเนี่ยจะรู้สึกว่ามีความร้อนมากกว่าตรงส่วนล่างตรงนี้นะครับ
An enemy has been defeated.
แล้วก็ความลื่นไหลความ smooth ผมว่าเขาทำออกมาได้ดีมากครับได้ดีมากเนียน smooth ดีมากเลย
Slayer have evolved.
ไปล่ะเดี๋ยวค่อยไปหลอยป้อมตรงนี้ดีกว่า
เท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
แอบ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 เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อมเข้าไปลูกพ่อเข้าไป อึบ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 อีกนิดนึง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  เรียบร้อยถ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 อยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
Destroyed a
ที่จริงผมสู้ไหวนะเมื่อกี้เนี่ยแต่ผมถอยก่อนดีกว่า เพราะว่าเพื่อนผมอยู่ไกล
An ally has been defeated.
เดี๋ยวดันคลิปพวกนี้ไว้ก่อนดีกว่า
แยกส่วนไปซะ
เนี่ยครับคือเล่นได้ลื่นแบบนี้เลยเนาะ
An enemy has been defeated.
ผมว่าโอเคเลยนะสำหรับการเล่นเกมตัว ROV นะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลำโพงกระหึ่มดีแล้วก็ตัวจอยาวดีมากถือได้โอเคดีมากนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมเล่นมาตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้แบบเอ้ยเจออาการจอลั่นแบบนี้ครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
ไปซะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว Dark Slayer has been defeated.
Enemy double kill. Triple kill.
โหดเกิน
เนี่ยครับต่อเนื่องนะนี่คือช็อตต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็9นาทีแล้ว ลื่นๆครับลื่นๆแบบนี้เลย
ตามข้ามาเลย
ดูสิมันจะมีคนมาหาผมไหม ผมจะค่อยๆไปลอยป้อมมัน มันย้ายฝั่งมาแล้วมันย้ายฝั่งมาแล้ว มันรออยู่มันรออยู่ถอยกันถอยกัน กี่ตัวโอ้ยหลายตัวถอยทีครับผมอยู่ไม่ได้หรอกแบบนี้เนี่ย
แยกส่วน
ใครจะไปสู้ไหว มา3ตัวเลยเหรอ <laughs> ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ก็โอเคครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตไปช่วยเพื่อนๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะตัดกลับมาให้ดูช่วงที่แบบจะจบเกมเลยแล้วกันจะได้เห็นเลยว่าชุลมุนช่วงอเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เล่นมาได้เวลาในเกมเนี่ยจะ14นาทีแล้วนะครับก็ ลื่นไหล smooth ดีครับผมอันนี้กล้า confirm เลย
จงสังเกตศัตรูให้ดี
ลำโพงก็หึ่มดีมากเล่นได้ดีมากครับ ความร้อนมีในฝั่งพับด้านบนนะครับมีอันนี้ต้องยอมรับตามตรงเลยว่ามีนิดนึงแต่ว่าไม่ได้จี่มากครับ เล่นต่อเนื่องผมว่าน่าจะแบบ สบายๆเลยสำหรับความร้อนในระดับนี้นะ
Your team has destroyed a
มาจบเกมดีกว่าเรา เอ้านึกว่าคนเข้าแล้ว <laughs> ยังไม่มีใครเข้าแล้วเนี่ย ออกมาสิออกมาสิ โอ้โห
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
มันไม่กล้าออกมา นี่ครับผมก็ประมาณนี้เนาะถือว่าโอเคครับถือว่าโอเคเล่นได้ลื่นดีมาก
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ROV ของเราก็จบไปแล้วนะครับใช้เวลาเล่นมาได้นานมากๆเลยนะครับเกือบจะ20นาทีเลยนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหกว่าจะจบได้เนาะความร้อนเป็นยังไงบ้างความร้อนคุมได้ดีครับแต่ว่า ตรงนี้เนี่ยจะร้อนมากกว่าตรงนี้นะฝั่งนี้เนี่ยจะโอ้โหปกติเลยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจืดมาเลยนะครับแต่ว่าเล่นต่อเนื่องได้ครับเล่นต่อเนื่องได้ถือว่าโอเคมาก feeling ในการ touch ดีภาพสวยใสดีนะครับ frame rate นิ่งมากครับผม60นะครับผมประมาณนี้เลยก็โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์ส่วนคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ